คาดการณ์นะครับย้ำแล้วนะคลิปนี้คือการคาดการณ์นะครับเกี่ยวกับเทรดของตัวละครที่หกนั่นเองครับว่าจะมีอะไรเป็นแบบไหนยังไงรับมือกับใครได้บ้างงั้นเดี๋ยวเมื่อเอ่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเลยแล้วกันเนาะในส่วนของตอนนี้ขอตัดในส่วนของตัวละครออกไปก่อนไม่ว่าจะเป็นเอ่อตอนนี้มีสามหน่วยหลักๆนะหลักๆนะคุมะหนวดดำและซัตเทิลอันนี้คือหลักๆนะสามหน่วยนะหน่วยไหนไม่รู้ค่อยว่ากันโอเคอ่ะแต่ส่วนตัวไปทางไหนก็คือซัตเทิลเพราะว่ามันเป็น last boss ครับพอเป็น last boss ถึงตอนเจ็ดปีคิดว่ามันน่าจะจบเนื้อเรื่องไปแล้วไอตอนต้นปีอ่ะเดือนเดือนสองอ่ะผมว่ามันน่าจะจบเรื่องไปแล้วอาจอาจจะจบภายในเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี้ยอีก สามสี่ เดือนเนี้ยจบแล้วและอาจจะไม่เจอซัตเทิลอีกเลยผมเลยมองว่าถ้ามาต้องมาช่วงนี้ถ้าถามผมนะมันต้องมาช่วงนี้แต่วงเล็บว่าอันนั้นคือเป็นกรณีสีแดงแต่ถ้าหากเกมแม่งเสือกเอามาเป็นสีดำอ่ะถ้างั้นหนวดดำเลยมีแค่สองหน่วยสองตัวที่ผมคาดว่าน่าจะมาส่วนคุมะเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นย้อนอดีตส่วนใหญ่การย้อนอดีตจะเอาตัวละครหนึ่งในนั้นอะมาเป็น อี เอ็กซ์ อยู่แล้วผมเลยมองว่ายังไงก็น่าจะมาแต่ไม่มาตอนนี้ก็เจ็ดปีก็ได้ก็ค่อยว่ากันเนาะเพราะว่าตัวรอบนี้มันมีไม่เยอะขนาดนั้นอ่ะจบที่ตรงนี้ก่อนอันนี้ตัวละครตัดทิ้งไปนะเอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของตัวละครสายโล่ที่มันกำลังจะมาดีกว่าว่ามาแนวไหนถึงจะสามารถเล่นได้ดีและรับมือได้ในแพทนี้และน่าจะแพ้ใครนั่นเองโอเคเดี๋ยวขอเริ่มก่อนโดยโล่ในรอบนี้ส่วนตัวผมเชื่อว่าน่าจะ meta และสิ่งที่มันจะทำก็คือหนึ่งการคิดคิสรุครับโอเคทีนี้เราคุยว่าถ้าการคิสรุมันต้องมีอะไรอ่ะคำว่าการคิสรุครับขั้นต่ำคือลดความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และควรที่จะเป็นสีเอ่อเป็นเป็นเป็นสามสีก็ได้หรือสีขาวก็ได้แต่ถ้าสามสีมันน่าจะมีเพิ่มคล้ายๆกับตัวละครริวคุกิวนั่นเองครับแล้วก็จะต้องมีในส่วนของพวกเพิ่มพารามิเตอร์ตีปุ๊บหายปั๊บอ่ะอันเนี้ยก็เชื่อว่ามีเหมือนกันอ่ะในส่วนของริวคุกิวเนี่ยเหตุผลที่ว่าทำไมคิสรุตีไม่เข้าใช่ไหมหนึ่งมันลบพารามิเตอร์พอลบแล้วมันตีไม่เข้าละอันดับต่อมาครับเมื่อโดนโจมตีแม่งเด้งเลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเนี่ยไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโคตรเยอะเลยเออเยอะแบบเยอะจัดๆเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้เสือกตีแล้วเด้งเลือดอีกเห็นไหมลบไม่ว่าเลือดเด้งอีกเนี่ยอาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้ครับหรือมันอาจจะเปลี่ยนก็คือล้มเลือดเด้งหรือโดนสปิลเลือดเด้งอะไรเงี้ยในแนวเนี้ยในแนวเนี้ยเป็นเป็นได้หมดเลยหรืออาจจะเป็นชิวมาใหม่เลยก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับชิวคล้ายๆตัวละครนิจิอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับโอเคสรุปกันตรงนี้ก่อนก็คือมีหนึ่งลดความเสียหายครับ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆอันนี้คือแน่นอนละในการเร่งเด้งเลือดก็คืออ่ะล้มลงแล้วเด้งหรือโดนตีแล้วเด้งอันนี้มีแน่ๆคิดว่ามีด้วยอ่ะโอเคสองอย่างเนี้ยมีแน่ๆเอาล่ะอันดับต่อมาคือทำเพื่อกันตัวละครนิกะครับอ่ะต้องมีอะไรการนิกะเนี่ยหลักๆตัวนิกะมันจะตีแรงในกรณีที่เอ่อตัวเองเนี่ยตีไม่สนลดความเสียหาย ตามนั้นนะครับ ในส่วนของ skill นะนะ เนี่ย ไม่สนลดความเสียหายครับ ดังนั้นเนี่ยตัวละครที่จะมาดักไอ้พวกนี้คือเพิ่ม def ผมเลยมองว่ามันน่าจะออกแบบเป็นคล้ายๆกับตัวละครไคโดครับ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้เลย คือ def แม่งก็มีเพิ่ม Attack แม่งก็มีเพิ่ม แต่ Attack เนี่ยผมยังไม่กล้าตอบ อาจจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของสร้างความเสียหายแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ครับ อันนี้ยังไม่รู้ แต่ถามว่ามาสองอย่างก็ได้ เพราะอย่างไคโดตรงนี้ สามสิบ Attack ก็มีด้วย มีสองอย่างเลย คือไคโดนี่ครบมากนะ ถือว่าเป็นตัวที่แบบ โคตรครบอ่ะ พูดอย่างเงี้ยครบแบบครบจัดๆเลยอ่ะ เออ เนี่ยมันจะสามารถเล่นได้เนาะ ก็คือว่าอ่ามีเพิ่ม def เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีลดความเสียหาย เมื่อกี้บอกไปแล้ว แต่มีมันมี def ด้วยไง ประเด็นอ่ะ พอมี def ปุ๊บ นิกะจะตีไม่เข้า บางคนนึกภาพไม่ออก ย้อนกลับไปที่คุซันครับ วันนี้คุณลองเอานิกะตี skill ใส่คุซัน ตอนที่มันมี def เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูสิ เข้าไหม นั่นแหละคือคำตอบที่มันกำลังจะมา พอเป็นปัญหาอย่างนั้นครับ ตัวละครที่โดนต่อไปคือกราฟด้วย เนื่องจากว่ามันลบ คือมันลบพารามิเตอร์ได้ มันเป็นผลพวงจากคิซารุนะ เออ กราฟไม่เกี่ยวแต่แค่โดนไปด้วย เป็นหางเล่นะครับ ก็คือมีเพิ่มพารามิเตอร์ พอโดนโจมตีแม่งหาย อ่ะพอหาย ไอ้กราฟเนี่ยมันตีแรงก็ต่อเมื่อมีเพิ่มพารามิเตอร์นั่นแหละ แต่พอหายแม่งก็เลยเบาไปด้วย กราฟเบาไปด้วยนะ ตามคิซารุนะ ประเด็นต่อมาคือกราฟส่วนใหญ่ skill ของมันก็คือว่า ตีไม่สนลดความเสียหายคล้ายๆนิกะเลย แต่โล่ตัวใหม่เนี่ยแม่งเสือกมีเพิ่ม def อ้าวชิบหายตีไม่เข้าด้วยดิ ใช่ เนี่ยคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้น ครับ ขึ้นแน่ๆ แต่ทีเนี้ยเรามีวงเล็บและสองวงนะครับ วงที่หนึ่งครับ ก็คือในส่วนของวาร์ปเหมือนงูไหม เพราะถ้าวาร์ปมันอาจจะไม่สุดแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ อ่า อันนี้คือตัวอย่างแรกนะ ถ้าไม่วาร์ปนะ โอเค แต่ถ้าวาร์ป อ่ะ นี่ยกตัวอย่างสองแล้ว ถ้าวาร์ปเหมือนงู หมายความว่ามันจะไม่ทำสุดแบบนั้นแน่ๆ อ่า ที่เหลือก็ค่อยไปลุ้น แต่มันมีข้อดีข้อเสียนะ สมมุติถ้าเป็นแบบข้อแรก โห แม่งจะเป็นโล่ที่แบบ โห ถึกแบบ โอ้ยหนักอะหนักเลยอะเป็นโล่ที่หนักแบบหนักชิบหาย ดึงธงยากมากอะที่เหลือก็ไปลุ้นว่ามีซัดปิวด้วยไหมนะ แต่เชื่อว่ามีด้วย อาจอาจจะเป็นแบบกดค้างและซัดปิว ได้ได้เหมือนกัน ก็คือโหหนักอะหนักเลยอะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แต่มันจะได้แค่โล่เดียวไง และนิกะของเราเนี่ยโอเค เจอหน้าแม่งคือดึงไม่ได้เว้ย แต่คุณสามารถใช้ skill หนึ่งหรือนั่นแหละ ไปอีกธงและดึงต่อได้เลย เห็นปะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ แต่ถ้าเป็นแบบน้องงูล่ะอ่ะแน่นอน มันก็ต้องเป็นน้องงูที่เวอร์ชันอัปเกรด แค่นั้นเอง เป็นน้องงูเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมา แต่ถามว่าน้องงูไม่เก่งเหรอ แล้วแล้วทำไมแบบทุกคนนี้น้องงูแม่งถึงอยู่ได้วะ เนื่องจากว่าการโจมตีปกติ อ่า เอ่อ เดี๋ยวนะ โจมตีเนี่ยสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม และก็ Getter เห็นนะเออป้องกัน Getter ออกเมื่อโจมตีคือไม่ตีไม่สน def อะและตีธรรมดาเสริมเพิ่ม damage อีกโดยที่น้องไม่ต้องมีเพิ่มพารามิเตอร์โจมตีด้วยนะแรงแล้วแค่นี้ก็แรงแล้วเพราะ Getter มันไม่ได้ถึก จบเลยนะครับเอ่อส่วน Getter ที่มีเพิ่ม def เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งก็ไม่เกี่ยวไงคิดรอก็เลยทุกตัวแม่งโดนตีเข้าเลยเห็นป่ะเออยกเว้นแต่แบบตัวธรรมดาสมมติเนาะ เอ่อยกตัวอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างตัวละครแชงค์แล้วกันหรือรุจิก็ได้แชงค์หรือรุจิก็ได้อ่ะผมขอเป็นแชงค์แล้วกันนะแชงค์ขาวครับอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สายวิ่งในอนาคตมันจะมาแก้นะครับก็คือว่าเมื่ออยู่ธงศัตรูอ่าลดความเสียหายไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยโจมตีปกติก็จะไม่นับแม้ว่ามันจะมี def แต่ว่ามันไม่สนลดความเสียหายไปแล้วไง เขียนป่ะเขียนป่ะอ่าเป็นประมาณนี้แล้วกันก็คือหลักๆอ่ะที่โล่จะมีอ่ะผมย้ำหนึ่งทีนะหนึ่งลดความเสียหายเพื่อการคิดสรุครับสองมีซัดปิวครับอ่ะสามเพิ่ม def ครับปัญหาคือพอแม่งเพิ่มสามอย่างเนี้ยไอ้เพิ่ม def เนี่ยกันนิกะ ไอ้ลดความเสียหายเนี่ยการคิดสรุแต่ประเด็นก็คือตัวหางเล่แม่งโดนยาวเลยโดนแบบโดนเรียบเลยที่เหลือก็ค่อยไปลุ้นว่าอ่ะ damage จะมีเหมือนไคโดได้ไหมหรือว่าแค่เป็นแบบถึกแบบโคตรหม้อโคตรแม่ถึกอ่ะเออแบบฆ่าแม่งไม่ตายอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าเป็นแซทเทิร์นเอ้ยคือมันก็ควรเหมาะนะถ้าฆ่าแซทเทิร์นก็แบบ ฆ่าแม่งไม่ได้จริงๆอ่ะคือถ้าคือถ้าใครได้ธงกลางก่อนแล้วแม่งยิงธงกลางปล่อยแม่งอ่ะคือไม่ต้องมายุ่งกับมันอีกเลยอ่ะยกเว้นติด boost อ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เป็นแม่งก็ก็ดีนะเพราะคนจะได้รู้ว่าควรบวกตอนไหนคนจะได้รู้ว่าอ๋อ boost เมื่อไหร่ค่อยบวกยังไม่ boost โอเครออยู่แถวหลังรอให้ skill เต็ม boost ปุ๊บยัดแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ถ้าผมเป็นโล่โล่แน่นอนว่าสมมติว่าเป็นอย่างไคโดแล้วกัน skill สองส่วนใหญ่ผมจะเก็บไว้ในกรณีที่ติด boost อ่ะหลักๆเลยหรือไม่ก็ใช้ก่อนที่มันจะ boost อ่ะแล้วกะเวลาเอาอ่ะพอมันเป็นอย่างนั้น skill ที่สองก็เป็นอมตะ โล่ใหม่ก็มีเออใช้ปุ๊บอมตะสักแบบสามวิห้าวิใช่ไหมระหว่างนั้นแม่งก็ skill กันสาดนัวละอ่ะกูรอดไม่เห็นปะเพราะว่าการติด boost มันอยู่ที่สิบวิไงเห็นปะเอออะไรอย่างเงี้ยที่เหลือก็นั่นแหละเดี๋ยวรอดูตามหน้างานกันละกันก็คือคลิปนี้หลักๆเราจะเป็นการคาดการณ์ skill นะครับว่าเป็นอะไรยังไงแต่ผมเชื่อว่ามันต้องต้องไปแนวนี้อ่ะเดี๋ยวมีคำตอบด้วยอ้าวเดี๋ยวแล้วถ้าไปแนวเนี้ย จะเล่นตัวอะไรวะ <laughs> พอแม่งดึงธงไม่ได้นี่ไงมันเลยเป็นการกลับมาของไอโบไง แล้วเจ๊แน่งเพราะว่ามันมีทุกอย่างมีครบแบบ คือซับปิวก็มีอะไรก็มีก็นี่ไงเคาน์เตอร์กัน เหมือนเหมือนตอนเล่นคุซันอ่ะกันได้ปะล่ะไม่ได้อืมส่วนตัวใหม่ก็ไม่มีแบบพวกสร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะคุซันยังมีนะตัวใหม่ไม่มี ไอโบก็กลับกลับมากันแล้วไง แค่นั้นเลยง่ายๆเลยเออนี่ยังไม่รวมกับเอ่อตัวละครเช่นแบบเลือดเหลือหนึ่งแล้วไม่ตายอ่ะอ่าอย่างโอเด้ง เอ่อยามาโตะแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไอตัวละครเหล่านี้มันจะโดนคิซารุตบเห็นไหมมันเลยจะทำให้คิซารุมีที่ยืนไงเพราะจะให้ไอตัวละครพวกเนี้ยกลับมาเล่นได้คิซารุก็เลยจะกลับมาด้วยเห็นไหมคือเกมแม่งจะวนแบบวนเลยอ่ะเออผมเลยมองว่าเฮ้ยดีอันนี้ดีโคตรดีเลยอันนี้คือเห็นด้วยกับเกมที่มันกำลังจะไปแนวนั้นนะเออก็เลยต้องบอกไว้ก่อนนะครับอ่ะอีกตัวหนึ่งที่จริงๆผมบอกย้ำหลายรอบแล้วแหละแต่ตัวเนี้ยบางคนแม่งมองเป็นกีกี้อ่ะกูงงมากเลยอ่ะ นิจิคือกี่ทีกูก็นิจิอ่ะ <laughs> คือคือ โล่ปัจจุบันมันได้หมดอ่ะและโล่คุณคิดว่าโล่ตัวใหม่มันกันสถานะหรือเปล่าล่ะ อ่ะถ้าคิดเหมือนกันก็ใช่มันกันอยู่แล้วอ่ะกันอยู่แล้วก็หมายความว่าชิวกูก็เด้งไงแค่แค่นั้นเลยชิวไม่เด้งอ้าวมึงก็ติดช็อต แต่แต่ถ้ามันไม่ติดช็อตอะชิวกูก็เด้งไงเนี่ยมันเลยเป็นหนึ่งตัวที่แบบผมบอกแล้วว่าคุ้มของปีนี้คุ้ม <laughs> ยาวๆเลยแต่เรานับแค่โล่เราไม่ได้นับหมัดเอาแล้วถามว่านิจิดึงธงนิกะได้ไหมผมลองเล่นละในหมวด challenge เนาะเพราะว่าเวลหนึ่งร้อยเท่ากันนะได้ลองแล้วจริงๆจริงๆพอนิกะมันไม่ติดช็อต <laughs> เนี่ยเนี่ยนะผมเอาลองเล่นจริงๆเออคือแม่งเด้งกันแบบ ดึงธงสบายอ่ะกับนิกะคือดึงได้เลยนะเว้ยคืออยู่ธงดึงเลยยกเว้นนิกะเล่นเป็นเนาะก็คือใช้ร่างเล็ก skill ให้ชิวหายจะต่อยนอกธงนะครับแล้วก็กลายเป็นร่างใหญ่ต่อยทีก็แตกอ่าเพราะชิวมัน มันเด้งไม่ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะอยู่ได้ได้แค่ในธงใช่ไหมล่ะเออเนี่ยแหละแต่สุดท้ายอ่ะผมเลยมองว่าไอเนี่ยอยู่อยู่เหมือนกันดังนั้นอ่ะถ้า legend ก็เป็นไอนี่แหละหรือเป็นบูโน่ก็ได้แต่บูโน่ยังไม่รู้นะว่าตัวใหม่มีสถานะไหมเช่นถ้าเป็นซัตเทิลโอเคมีพิษ ถ้าเป็นคูบะอ่ะ warp ตกกับบ้านแน่นอนอ่ะถ้าถ้าเป็นหนวดดำล่ะอ่ะติดสัตว์แน่ๆเห็นไหมหรือหนวดดำอาจจะดูดออกเลยก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคซีรีส์นี้สรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะเข้าใจสำหรับตัวที่หกที่มันกำลังจะมาเนาะแล้วบอกตัวแก้ให้แล้วดังนั้นใครมีไอโบติด ไอ ดี ก็น่าจะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนตัวผมเชื่อว่ามันได้ไปต่อเหตุผลดูจากเกมมันทำแค่นั้นเลยอ่ะที่เหลือก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะว่าจะเป็นตามนี้หรือไม่